สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวนะครับ เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับ ศึกเจ้ามวยไทยนะครับถ่ายทอดสดทางไทยทีวี4ช่อง3นะครับประจำวันเสาร์ที่30 เมษายน 2565 นะครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ เวลา 12:15 น.นะครับถึง 14 นาฬิกา โดยประมาณนะครับ ทางด้านเสาร์นี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยสมจิตแว่นแก้วนะครับ คู่มวยที่ทำการถ่ายทอดสดนะครับมีทั้งหมด4คู่นะครับ คู่ที่1นะครับ จอมใจนักสู้ยิมนะครับ คู่ที่1นะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่10นะครับรอบน็อกเอาท์นะครับ ฝ่ายแดงนะครับเป็นจอมใจนักสู้ยิมนะครับ พบกับเพชรนำชัยเกียรติกาเซมนะครับต่อยกันน้ำหนัก125ปอนด์ คู่ที่2นะครับ เป็นพลอยพันล้าน PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ พบกับพฤหัสน้อย TBM ยิมครับต่อยกันน้ำหนัก135ปอนด์ คู่ที่3นะครับ เป็นการชิงแชมป์นะครับ122ปอนด์นะครับของเวที มวยอ้อมน้อยนะครับ ฝ่ายแดงนะครับเพชรสมหมายสอสมหมายครับ พบกับเจ้าอิทธิพลสิงห์มาวินนะครับ122ปอนด์ คู่ที่4นะครับเป็นอเล็กยอดยุทธมวยไทยครับ พบกับแรงฤทธิ์ปอพิคเนตครับ100ปอนด์ ก่อนที่เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับผมก็จะมาเสนอแนะสมาชิกนะครับ มวยที่ผมจะทำการวิเคราะห์วิจารณ์ไปนะครับขอให้สมาชิกนะครับ นำแนวทางนะครับทรงมวยการวิจารณ์นะครับว่ามวยตัวไหนเข้าก่อนได้เปรียบเข้าหลังได้เปรียบนะครับ ผลแพ้ชนะนะครับ อาจการวิจารณ์นะครับอาจจะถูกทั้งหมดหรือว่าผิดทั้งหมดนะครับหรือว่ามีถูกบ้างผิดบ้างนะครับ แต่ขอให้สมาชิกนะครับนำแนวทางการวิจารณ์นะครับ ไปดูนะครับว่าตรงกับวันชกจริงหรือเปล่านะครับวันชกจริงนะครับขอให้สมาชิกนะครับดูเหตุการณ์บนเวทีเป็นหลักนะครับ เช่นมวยเข่านะครับและกรรมการและสมาชิกต้องดูกรรมการการห้ามของกรรมการด้วยนะครับ มวยเข่าตัวใหญ่นะครับสมาชิกต้องมองดูครับว่ากรรมการปล่อยให้ตีไหมถ้าปล่อยให้ตีนะครับมวยเข่าที่ตัวใหญ่รูปร่างใหญ่นะครับก็จะได้เปรียบนะครับ มวยจังหวะฝีมือนะครับ ว่ากรรมการกดเร็วกดช่วยกรรมการแต่งช่วยไหมสมาชิกต้องดูนะครับถ้าเกิดกรรมการกด ไวนะครับ เรียกว่ากดไวกดเร็วนะครับมวยเข่าก็จะไม่สามารถทำการตีได้นะครับมวยจังหวะฝีมือก็จะได้เปรียบนะครับสมาชิกต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับสำคัญนะครับการห้ามของกรรมการนะครับ สมาชิกท่านใดนะครับที่เล่นมวยชอบการได้เสียนะครับ สมาชิกอยู่ตัวดีนะครับ อย่าลืมแต่งตัวบังทุนนะครับ ก็เราก็จะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์เลยนะครับ คู่ที่1นะครับ เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่10นะครับ เป็นมวยรอบน็อกเอาท์นะครับ ใครแพ้นี่เรียกว่าตกรอบนะครับ มวยรอบนี้นะครับ ฝ่ายแดงนะครับ จอมใจนักสู้ยิมครับ125 ปอนด์ครับ เป็นมวยจังหวัดอุบลราชธานีครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายนักสู้ยิมนะครับ ทางด้านจอมใจนะครับ เป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาอาวุธรุนแรงครับ เรียกว่าต่อยหมัดฟันศอกนะครับ อาวุธรุนแรงครับ ต้นๆเนี่ยลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับ วงในนะครับก็มีเข่ารัดมัดตีเหนียวแน่นรุนแรงนะครับ เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ บูสู้ทุโรดดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับ ก็มีชนะน็อกยก2เทพประธานเดชเพชรสีทองครับที่อ้อมน้อย ชนะน็อกยก3ครับเพชรอนุชาปออ่อนนุชครับที่จังหวัดสุพรรณบุรี ไฟสุดท้ายครับแพ้น็อกยกที่3โรนิสันนะครับภูเก็ตไฟท์คลับครับที่อ้อมน้อย วันนั้นนะครับไฟสุดท้ายที่ต่อยกับโรนิสันนะครับ ขึ้นมาราคาทางด้านจอมใจนี่ก็ไม่ดีนะครับ ทางด้านโรนิสันก็เป็นต่อ แล้วก็ชนะน็อกไปเลยนะครับวันนั้นครับ ก็จะพบกับทางด้านคู่ชกนะครับ ก็เป็นเพชรนำชัยเกียรติกาเซมครับ หรือเจ้าเพชรนำชัยสิทธิ์กำนันจิรวัฒน์นะครับ ทางด้านเพชรนำชัยนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือครับ มีทั้งนอกมีทั้งในครับ วงนอกก็มีเตะฝาต่อยฝา มีหมัดมีศอกออกได้รวดเร็วรุนแรงนะครับ วงในมีฝางหน้าดันแทงครับ มีศอกสลับครับ เรียกว่าอาวุธครบมือครบเครื่องครับ มีทั้งนอกมีทั้งในครับมวยตัวนี้นะครับ3ฟอร์มหลังนะครับ ก็มีชนะคะแนนแสงเชิงพีพีรีสอร์ทชนะคะแนนสุนขุนศึกเกียรติไพศาลนะครับ ไฟสุดท้ายนะครับ ชนะเจ้าปลุกเสกใหญ่เชยซีฟู้ดครับที่จังหวัดสงขลานะครับ มวยคู่นี้นะครับ ก็ถ้าสมาชิกชอบนะครับ ก็สามารถลงทุนลองไปได้ที่เพชรนำชัยเกียรติกาเซมนะครับ แต่สมาชิกนะครับมวยคู่นี้นะครับ ขอให้สมาชิกเล่นเป็น2จังหวะนะครับ จังหวะที่1นะครับ ขอให้สมาชิกนะครับ เข้าไปที่จอมใจนักสู้ยิมไปได้นะครับ ต้นๆนะครับสำหรับสมาชิกที่ชอบเล่นซื้อขายนะครับ ต้นๆเนี่ยทางด้านจอมใจนะครับ เป็นมวยที่อาวุธหนักรุนแรงครับ มีโอกาสกดนับกดน็อกได้นะครับ ต้นๆนะครับ แต่ไปปลายนะครับ มองดูว่าผ่านสัก2ยก2ยกครึ่งนะครับ สมาชิกดูนะครับ เจ้าเพชรนำชัยเนี่ยครับโดนหมัดมีอาการไหมโดนเตะขามีอาการไหมนะครับ ถ้าไม่มีอาการครับ มองดูว่าทางด้านเพชรนำชัยครับ จะใช้จังหวะฝีมือนะครับ อาวุธที่เยอะฝ่านะครับ แล้วก็เข่า วงในครับ สามารถเอาชนะไปได้นะครับ ไปปลายนะครับ มาที่คู่ที่2นะครับ เป็นด้านพลอยพันล้าน PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ เจ้าพลอยพันล้านหรือเจ้าเจริญทองชอเกตวีนาเก่านะครับ มวยคู่นี้ต่อยกันในเวทน้ำหนัก 135 ปอนด์นะครับ ก็ทางด้านพลอยพันล้านนี่นะครับ ก็มาเข้าเวรแทนเจ้าวัชระชัยแดงเขาทรายนะครับ พลอยพันล้านนะครับ เป็นมวยฝาจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ มีทั้งนอกมีทั้งในครับ วงนอกก็เตะฝาต่อยฝามีหมัดมีศอกครับ ออกได้รวดเร็วรุนแรงครับ วงในก็มีเข่ามีขวางหน้าดันแทงดักเตะดักแทงนะครับ แล้วก็มีศอกสลับนะครับ เรียกว่าเป็นมวยบูสู้ทรหดดุดันนะครับ ปอดใหญ่ปลายแรงครับ3ฟอร์มหลังนะครับ ก็มีชนะยอด หังฮอดค้าไม้นะครับ ที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนมังกรโยก TN มวยไทยครับที่ลุมพินี ไฟสุดท้ายครับ ชนะทาเกียเว เลเวชั่นครับ นักชกรัสเซียครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พบกับทางด้านนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ เจ้าพฤหัสน้อย TBM ยิมครับ หรือเจ้าพิ จักรคนวิษณุกลการนะครับ ก็คู่นี้นะครับต่อยกันในเวทน้ำหนัก 135 ปอนด์นะครับ ทางด้านพฤหัสน้อยนะครับ เป็นมวยจังหวัดสงขลานะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย TBM ยิมนะครับ พฤหัสน้อยนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ วงนอกเชิงชกฉลาดนะครับ เรียกว่ามีทั้งนอกมีทั้งในครับ วงนอกก็มี ต่อยซ้าย เตะซ้าย วงในก็เป็น เข่านะครับ ก็มีขวางหน้าดันแทงยัดไส้ดีครับ วงในนี่ขวางหน้ามีศอกสลับนะครับ ทางด้าน3ฟอร์มหลังนะครับ ทางด้านพฤหัสน้อย มีแพ้คะแนนเพชรศรีนินสิทธิ์เชฟปุมธรรมครับที่ลุมพินี ชนะน็อกยกที่4ครับ ชาติมังกรช5พยัคฆ์ครับ ชนะคะแนนนนทชัยจิตเมืองนนท์ที่อ้อมน้อย ไฟสุดท้ายครับมาพลิกแพ้คะแนนให้จอมโหดเจพาวเวอร์รูภูเก็ตครับที่อ้อมน้อย วันนั้นนะครับไฟสุดท้ายที่ต่อยกับจอมโหดนะครับ ก็เป็นต่อตลอดครับ แล้วปลายยก4ครับ มาโดนหมัดครับ แล้วมีอาการครับ แล้วก็พลิกแพ้ให้จอมโหดชอเจพาวเวอร์รูภูเก็ตไปนะครับ ไฟสุดท้ายนะครับ มวยคู่นี้นะครับ ก็สมาชิกนะครับ ก็ ผมชอบไปนะครับ ที่พฤหัสน้อย TBM ยิมนะครับ ผมมองดูว่าจะใช้จังหวะฝีมือนะครับ แล้วก็ วงในนะครับ ฝ่างหน้าดันแทงนะครับ แล้วก็ใช้สภาพ ร่างกายนะครับรูปร่างร่างกายที่ได้เปรียบนะครับ มองดูว่าไปปลายนะครับ จะสามารถบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านพลอยพันล้านไปได้นะครับ สมาชิกครับมวยคู่นี้นะครับถ้าสมาชิกชอบทางด้าน พฤหัสน้อยนะครับ ขอให้สมาชิกใจเย็นสักนิดนะครับเพราะทางด้านพลอยพันล้านนะครับเป็นมวยที่ต่อยหมัดเตะขาอาวุธรุนแรงนะครับต้นๆนะครับขอให้สมาชิกใจเย็นๆนิดนึงนะครับคอยสัก2ยก2ยกครึ่งไปแล้วนะครับมองดูว่าเจ้าพฤหัสน้อยนะครับโดนเตะขาไม่มีอาการโดนต่อยหมัดไม่มีอาการนะครับ ก็สมาชิกก็เล่นไปได้เลยนะครับที่พฤหัสน้อยนะครับไปปลายนะครับมองดูว่าจะบดจะเบียดนะครับมวยคู่นี้เป็นไปแบบสนุกคู่ขี้นะครับแต่มองดูแล้วว่าพฤหัสน้อยนะครับไปปลายครับจะสามารถเอาชนะคะแนนไปได้ครับ คู่ที่3นะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับ122 ปอนด์นะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ทางด้าน ฝ่ายแดงนะครับเป็นเพชรสมหมายสอสมหมายนะครับ มวยจังหวัดลำพูนนะครับทำการฟิตซ้อมที่หมวดหลับดำปางนะครับ ก็ทางด้านเพชรสมหมายนี่นะครับเป็น แชมป์นะครับ118 ปอนด์ประเทศไทยเป็นแชมป์รุ่นฟลายเวท115 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ทางด้านเพชรสมหมายนะครับเป็นมวยฝาจังหวะ เป็นมวยฝาครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเชิงชกฉลาดครับอาวุธจุกจิกครับออกด้วยรวดเร็วนะครับ วงนอกครับมีเตะฝาต่อยฝาครับหมัดเท้าเข่าศอกนี่เรียกว่าออกด้วยรวดเร็วเลยนะครับวงนอกนะครับ วงในก็มีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับนะครับ3ฟอร์มหลังครับมีแพ้จอมโหดเสริมพรวิวัฒน์ครับที่ราชดำเนินแพ้คะแนนโชคเพิงฤทธิ์พอหลักบุญครับที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนอิทธิพลสิงห์มาวินนะครับคู่ชกวันนี้นะครับ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็ไฟสุดท้ายนะครับชนะโชคเพิงฤทธิ์พอหลักบุญครับที่ราชดำเนิน ก็จะพบกับอิทธิพลสิงห์มาวินนะครับ หรือเจ้าอิทธิพล TBM ยิมนะครับ ทางด้านอิทธิพลนะครับเป็นมวยจังหวัดสงขลานะครับซ้อมอยู่ที่ค่าย TPM ยิมนะครับ ทางด้านอิทธิพลนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องครับมีทั้งนอกมีทั้งในครับวงนอกก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหมัดศอกออกด้วยรวดเร็วนะครับวงในก็มีขวางหน้าดันแทงนะครับมีศอกสลับ3ฟอร์มหลังนะครับก็มีแพ้คะแนนโชคพันล้านพอหลักบุญครับที่สงขลา แพ้คะแนนเพชรสมหมายสอสมหมายครับที่อ้อมน้อย ชนะคะแนนสิงห์อุดรกอซอยตันครับที่ราชดำเนิน แล้วก็ไฟสุดท้ายครับชนะคะแนนเพชรทวีสอพงษ์อมรครับที่อ้อมน้อย มวยคู่นี้นะครับ วันนั้นนะครับที่ต่อยกันเป็นการชิงแชมป์รุ่น118 ปอนด์นะครับ ก็เป็นทางด้านเพชรสมหมายนะครับ ก็บทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านอิทธิพลไปแบบม้วนเดียวจบนะครับ ก็คู่นี้ก็มาพบกันใหม่นะครับ วันนี้เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่น 122 ปอนด์นะครับ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ มวยคู่นี้ครับ ผมขอฟันธงนะครับ ชอบไปทางด้านอิทธิพลสิงห์มาวินนะครับ เป็นมวยรองนะครับวันนี้ขอให้สมาชิกนะครับ ที่ชอบเล่นมวยรองนะครับ ขอให้ลงทุนรองกันไปแบบยาวๆนะครับ วันนี้นะครับทางด้านอิทธิพลสิงห์มาวินนะครับ ผมมองดูว่า สภาพร่างกายนะครับสองไฟต์หลังนี้เรียกว่าต่อยไว้ติดตาโชว์ฟอร์มไว้ดีมากนะครับ และอีกอย่างนะครับ ปัจจัยสำคัญของมวยคู่นี้นะครับ ทางด้านเวทน้ำหนักนะครับ มองดูว่าเวทน้ำหนัก 122 ปอนด์นะครับ ทางด้านอิทธิพลจะเป็นมวยที่เวทใหญ่เต็มเวทฝ่านะครับ ทางด้านเพชรสมหมายนะครับ 114 115 นี่ยังสามารถทำได้เลยนะครับ ก็มองดูแล้วนะครับ ทางด้านอิทธิพลนะครับ จะใช้เรียกว่าใช้จังหวะฝีมือครับ วงนอกวงในครับ แล้วก็ รูปร่างที่ได้เปรียบครับบทเบียดเอาชนะทางด้านเพชรสมหมายสอสมหมายไปได้ครับไปปลายนะครับ ก็มาคู่ที่4นะครับ เป็นคู่ปิดท้ายรายการนะครับ ก็เป็นทางด้านนะครับ ฝ่ายแดงนะครับ เป็นอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับ เป็นมวยฝรั่งเศสนะครับ ซ้อมอยู่ค่ายยอดยุทธมวยไทยนะครับ ที่จังหวัด ที่เกาะสมุยนะครับ ทางด้านอเล็กเนี่ยเรียกว่าเป็นจอมล่าเดิมพันทางภาคใต้เลยนะครับ ทางด้านอเล็กนะครับ เป็นมวยขวาครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยเรียกว่ามีทุกลูกครับ วงนอกวงในครับ เข่า วงนอกก็เตะฝาต่อยฝานะครับ วงในนะครับ เป็นมวยเรียกว่าเป็นมวยเข่าบูสู้ดุดันครับ เดินเปิดเกมได้ตลอด 5 ยกนะครับ 3 ฟอร์มหลังนะครับ ก็มีชนะคะแนน เหล็กเพชรสดบินหลายยิมครับ ชนะคะแนนยอดทศกัณฐ์ช้างนครศรีครับ ไฟสุดท้ายครับแพ้ทางด้านขุนเดชไกรสิริภพบ็อกซิ่งยิมครับ ที่ราชดำเนินครับ ไฟสุดท้ายก็แพ้เดิมพัน200,000นะครับ วันนั้นนะไฟสุดท้ายนะครับที่ต่อยกับทางด้านขุนเดชนะครับ ก็หมดยกแล้วนะครับ ทางด้านอเล็กเนี่ยเป็นต่อประมาณ 5161 นะครับ กรรมการก็ชูส่วนให้ทางด้านขุนเดชชนะคะแนนไปนะครับ ก็ทางด้านอเล็กนะครับ ก็จะพบคู่กับคู่ชกนะครับ ก็คือ แรงฤทธิ์ปอพิคเนตนะครับ ทางด้านแรงฤทธิ์นะครับ เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ เตะฝาต่อยฝาวงในก็มีปั้มรัดมัดตีดีนะครับ3ฟอร์มหลังครับก็มีแพ้คะแนนป้อมเพชรนะครับ ป้อมเพชรปอนิพนธ์พันธ์นะครับ ที่พัทลุง ชนะคะแนน ยอดกัน ปอนิพนธ์พันธ์ครับที่จังหวัดพัทลุง ชนะคะแนนเพชร3มวยไทยยิมครับที่จังหวัดลพบุรีนะครับ มวยคู่นี้นะครับ ผมก็ยังชอบไปทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับ เรียกว่ามวยฝรั่งตัวนี้นะครับ มวยเด็กฝรั่งตัวนี้ก็เป็นเรียกว่ามีทุกลูกครับ วงนอก มีวงในมีครับ วงนอกมีเตะฝาต่อยฝาครับ วงในนี่เข่าปั้มรัดมัดตีขวางหน้า ดันแทงมีศอกสลับนะครับ ผมมองดูว่าทางด้านอเล็กครับอาวุธครบเครื่องจังหวะฝีมือดีฝ่าครับบทเบียดกันไปแล้วครับ จะชนะเจ้าแรงฤทธิ์ปอพิคเนตนะครับ ผมก็ได้ทำการวิเคราะห์วิจารณ์มวยจบแล้วทั้งหมดทั้ง 4 คู่นะครับ ผมก็จะมาทำการให้มวยเด็ดติดดาวนะครับ ให้สมาชิกไปเล่นกันนะครับ มวยเด็ดติดดาวคู่ที่1นะครับ ผมชอบไปที่คู่เอกนะครับ ผมชอบนะครับไปที่เจ้าอิทธิพลสิงห์มาวินนะครับ วันนี้สมาชิกชอบมวยรองต้องลงทุนรองนะครับ น่าลองมากๆครับ มองดูว่าเจ้าอิทธิพลนะครับ ได้เปรียบเวทน้ำหนักครับ รูปร่างก็ได้เปรียบนะครับ มองดูว่าจังหวะฝีมือนะครับ วงนอกวงในนี่ผมมองดูว่าไม่แพ้ครับ วงในนี่ก็มีเข่าขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับ วงนอกก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ ผมมองดูว่านอกก็อาวุธก็รวดเร็วครับ ผมมองดูว่าวันนี้ดูแล้วน่าลองมากครับ ชอบตัวที่1ครับ มวยเด็ดติดดาวครับ ชอบไปที่อิทธิพลสิงห์มาวินครับ มวยเด็ดติดดาวคู่ที่2นะครับ ก็ยังชอบไปที่คู่ที่1ครับ เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินนะครับ ชอบไปที่คู่ที่1ก็เป็นมวยรองอีกแล้วนะครับ ขอให้สมาชิกนะครับ ลงทุนรองไปที่เจ้าเพชรนำชัยเกียรติกาเซมนะครับ เจ้าเพชรนำชัยเกียรติกาเซมนะครับเป็นมวยขวาเตะขวาวงนอกวงในอาวุธครบเครื่องครับ เชิงชกฉลาดนะครับ วงนอกก็มีเตะขวาต่อยขวามีหมัดมีศอกออกได้รวดเร็วรุนแรงนะครับ วงในก็มีขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับนะครับ ทางด้านเพชรนำชัยเกียรติกาเซมนะครับ เป็นมวยรองครับ สมาชิกก็สามารถลงทุนรองไปได้อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่สมาชิกครับคู่นี้นะครับ ขอให้สมาชิกเล่นใจเย็นๆสักนิดนะครับ ขอให้ผ่านสัก2ยก2ยกครึ่งนะครับ ดูว่าเจ้าเพชรนำชัยครับโดนหมัดมีอาการไหมโดนเตะขามีอาการไหมมวยคู่นี้นะครับ ถ้าเจ้าเพชรนำชัยโดนหมัดโดนเตะไม่มีอาการนะครับ ผมมองดูว่าไปปลายนะครับ จะใช้สภาพร่างกายนะครับ บทเบียดเอาชนะทางด้านจอมใจไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับ ชอบไปที่มวยรองครับ มวยเด็ดติดดาวคู่ที่2ก็ยังชอบไปมวยรองครับ เพชรนำชัยเกียรติกาเซมนะครับ มวยเด็ดติดดาวทั้ง2คู่นะครับ ผมมองดูว่าก็จะไม่น่าจะพลาดนะครับ ก็จบแล้วนะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์มวยทั้งหมดทั้ง4คู่ แล้วก็มวยเด็ดติดดาวทั้ง2คู่นะครับ ส่วนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ชอบการเล่นได้เสียนะครับ สมาชิกอย่าลืมนะครับ อยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนให้ได้2ข้างก่อนกรรมการชูมือนะครับ ก็สมาชิกท่านใดที่ชอบการวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบนี้นะครับ ชี้แนะ การเล่นนะครับ ทรงการเล่นนะครับ ผลแพ้ชนะไปว่ากันบนเวทีนะครับ ก็ขอให้สมาชิกกดไลค์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญนะครับ ขอให้สมาชิกกดติดตามนะครับ เวลาผมอัปเดตคลิปต่อไปนะครับ มันจะได้ เด้งขึ้นไปที่เครื่องของสมาชิกนะครับ ขอให้สมาชิกช่วยกดติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นฝันและกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ